Breathe the scene.
เนียนๆเนาะ
เวทเนี่ยอย่างตอนเนี้ยผมปล่อยคันเร่งนะ
ไม่ได้ดึง ไหลๆแต่แบบแยกไม่ออกเลยนะครับ
มันก็ไหลไหลไหลอ่ะ เออเนี่ยปล่อย
แยกไม่ออกเลย
เร่งปล่อยเร่ง
ใช่
การตอบสนองต่อคันเร่งเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆลองเร่งแซงดูนะ
เป็นที่ตัวหนังสือครับ โอ้โหสบายเหลือเฟือ
อืม
เหลือเฟือ
โอเคเลยนะ
แรงแรง
เรื่องช่วงล่างที่แบบว่า firm แล้วมันก็ไม่กระด้างอ่ะ
มันหนึบอะหมายถึงว่าตอนเข้าโค้งตอนเลี้ยวอะไรมันคล่องตัวครับมัน
อ่า
firm ปกติรถใหญ่มันจะดูแบบ
ใช่
โคลงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้รู้สึกเลย
ใช่ใช่จริงๆ ใช่ คือลักษณะที่มันเป็นรถแบบเนี้ยมันเลยทำให้การขับขี่มันโปร่งอ่ะ
อืม
มันโปร่งมันโล่งเหมือนแบบว่า มันเหมาะกับ เราจะเอาไปเที่ยวทริปยาวๆอ่ะมันจะไม่ค่อยมีความเหนื่อยล้าเท่าไหร่วิสัยทัศน์ที่เยี่ยมยอดแบบนี้